บอกว่า นักเรียนกับเพื่อนกำลังศึกษาการเปลี่ยนสถานะของสารที่ขึ้นอยู่กับความร้อน โดยมีลำดับการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารดังภาพจำลองเขาให้ A B C มา ทีนี้เมื่อกำหนดให้รูปภาพนี้นะคะ คือภาพเปลวไฟเนาะ แทนปริมาณค่าความร้อนจากน้อยไปมาก โดยข้อใดแสดงลำดับค่าความร้อนที่ทำให้บีกเกอร์นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปสอดคล้องกับลำดับการเปลี่ยนสถานะของสารจาก A ไป B แล้วก็ไป C อ่า นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ A เนี่ยน่าจะอยู่ในสถานะอะไรดูก่อน น่าจะเป็นของแข็งนะคะ เพราะว่าเขามีโมเลกุลที่แบบเรียงชิดติดกันเป็นระเบียบใช่ไหม B เนี่ยน่าจะเป็นของเหลว ส่วน C เนี่ยโมเลกุลกระจัดกระจาย ฟุ้งกระจายไปหมดเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นแก๊ส เรามาดูกันนะคะว่าอันไหนที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะสอดคล้องจาก A ไป B ไป C เนาะ ก็คือเราต้องเริ่มให้อะไรก่อนคะ เริ่มให้ความร้อนก่อน และความร้อนเนี่ยจากน้อยนะคะ มันก็ต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้านักเรียนนะคะ ลองคิดดู ถ้านักเรียนเอาของแข็งที่อย่างเช่นเป็นน้ำแข็ง เอามาจะทำยังไงให้มันระเหยกลายเป็นไอ เป็นแก๊สในที่สุดก็คือ นักเรียนต้องให้ความร้อนใช่ไหมคะ จากน้อยไปมากก็คือต้องค่อยๆให้ความร้อนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นนะคะ ความร้อนสุดท้ายเนี่ย มันจะต้องเพิ่มขึ้นที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น ถึงจะทำให้สารของเราเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สได้ในที่สุดใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเอาอุณหภูมิ ศูนย์องศามาทำให้เป็นแก๊ส นักเรียนก็ต้องเพิ่มศูนย์องศาเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ จนในที่สุดเนี่ยกลายเป็นน้ำและน้ำเดือดที่กลายเป็นไอก็คือ หนึ่งร้อย องศา ดังนั้นนะคะ อุณหภูมิต้องสูงขึ้น ข้อนี้จึงตอบข้อที่สามนะนักเรียน ตอบข้อสามค่ะ สำหรับข้อที่สิบนะคะ ต่อมามาดูกันข้อสิบเอ็ด การตรวจคัดกรองโควิดนะคะ หาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยชุด เอ ที เค มีขั้นตอนสรุปโดยย่อแบบนี้ หนึ่ง คือใช้ก้านสำลีสอดเข้าโพรงจมูก สอง จุ่มสำลีกับสารละลาย ใครที่เคยตรวจโควิดเนี่ยจะรู้นะคะ สารละลายนะคะ เขาให้น้ำยามา ให้เราเทลงไปในหลอดก่อน แล้วก็สำลีที่เราแหย่โพรงจมูกแล้ว เอามาปั่นในน้ำยานี้นะคะ ให้มันละลายอยู่ในสารละลาย ขั้นที่สามเขาทำยังไงคะ เขาก็เอามา test นะคะ ในตัว test ในตัวทดสอบ ก็คือหยดลงไปในนี้ แล้วก็สังเกตผลนะคะ รอ สิบห้า นาที เพื่อดูผล ถ้าเกิดขึ้น สอง ขีดแบบนี้นะคะ แสดงว่าติดเชื้อเป็นบวก ถ้าขึ้นขีดเดียวที่ตัว C แบบนี้เป็นลบ อ่ะ แล้วถ้าเกิดขึ้นขีดเดียวที่ตัว T แบบนี้ล่ะ อันนี้ไม่มีนะคะ ขึ้นที่ตรงนี้ อันนี้คือให้ตรวจใหม่นะคะ เพราะว่ามันอ่านค่าไม่ได้ เออ เขาถามว่า เนี่ย ใช้หลักการทำงานใดนะคะ ส่วนหนึ่งของหลักการทำงานพื้นฐานของโครมาโทกราฟีก็คือการดูดซับใช่ไหมคะ เกี่ยวกับตัวดูดซับ เขาบอกว่าเหตุผลในข้อใดสนับสนุนหลักการทำงานหรือหลักการทำงานพื้นฐานของโครมาโทกราฟีได้ถูกต้อง แสดงว่าเขาให้เราอธิบายการแยกสารโดยวิธีโครมาโทกราฟี อันนี้นักเรียนเคยเรียนมาแล้วในมสอง เรื่องการแยกสาร อ่ะ อันไหนคะ ต้องมีตัวดูดซับใช่ไหม เรื่องโครมาโทกราฟี อ่ะ อันนี้มีตัวดูดซับนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งมีไหม ข้อที่หนึ่งไม่ใช่ ข้อที่สอง ชุดทดสอบมีรูปร่างคล้ายกับแผ่นกระดาษ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ รูปร่างไม่คล้ายเลยนะคะ ข้อที่สี่มีการเคลื่อนที่ของแถบสีจากจุด S ไปจุด T แล้วก็จุด C ตามลำดับก็ไม่นะคะ อันเนี้ยก็คือมันมีการเคลื่อนที่ของสารละลายนะนักเรียนไม่ใช่เป็นการเคลื่อนที่ของแถบสี อันเนี้ยไม่ถูก ดังนั้นข้อที่ถูกนะ ตอบข้อที่สามค่ะ ข้อสามสำหรับข้อที่สิบเอ็ดนะคะ